ที่กับสวน สมมุ่ง Channel นะครับ วันนี้ก็เพื่อนของเราก็ได้เอาสาหร่ายมานะครับ เพื่อนก็เอาสาหร่ายมาถอดกรอบเป็นหวามาถอดกรอบ ให้กินนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ กับเราไปดูกันเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็เราก็มีเมนูมาอีกแล้วนะครับคือ เมนูทอดกรอบสาหร่ายทะเลนะครับ กับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับขั้นตอนแรกที่เราได้เตรียม สาหร่ายก็จาก เอฟ ซี ของเรากับเหมือนเดิมครับ กับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ กับนี้ตอนนี้ก็สมพงษ์กับเป็น กุ๊กเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาทอดกรอบสาหร่ายทะเลให้ เพื่อนๆได้ดูว่ามีอุปกรณ์อะไรมั้งนะครับ นี่คือลักษณะของสาหร่ายทะเลนะครับ กับอันนี้จะพอของปี ของปีหกห้านะครับนี่เป็นสาหร่ายของปีหกห้านะครับ นี่ก็อยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับเพิ่งเอามาทดๆจากทะเลนะครับ กับนี่จะเห็นว่า ซีจะถ้วยนะครับหลังหลังทรายออกเสร็จเลย เราต้องมาเก็บนะครับไอ้ที่ว่าเสียเสียเราก็ออก แล้วเราก็เลือก เราจะใช้สาหร่าย ก็เป็นที่ว่าเล็ดเล็ดเล็กๆนะครับเขาว่า คนแก่ๆว่ามันยังมันยังไม่แก่นะครับมันอ่อน มันคาดมาจาก จากโครินนะครับ เลยมันก็ลอยลอยมาตามน้ำทะเล ก็มาโดนกับคลื่นกัดก็มันขอข้าวนะครับ
โอ้โหปีมียน
กับปีหนึ่งก็มี คนเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่ากินหานะครับปีมีครั้งเดียวนะครับ แล้วแต่ช่วงคืนยาบช่วงไหนนะครับคืนแดงช่วงไหน ประกอบกับลมมรสุมด้วยนะครับ โดยพัดมา ขึ้นตามชายหาดนะครับเราก็มามาทำ เป็นเมนูอาหารอีกชนิดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็เราตำสาหร่ายเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู เครื่องปรุงนะครับ ตอนนี้ พี่พงษ์เอฟพีของเราก็ใส่เครื่องแกงเครื่องแกงกะทิไปแล้วนะครับ ครับแล้วก็แป้งกรอบ แป้งกรอบแล้วก็ใส่ผงชูรสแป้งหวานลงไป
ใส่น้ำตาลใส่เกลือหรือกะปิเลย
ครับน้ำตาลใส่กะปินะครับใส่ลงไปกรอบนะครับทุกอย่าง ครับเราก็เติมน้ำก็ทำให้มันละลายมันข้าวเครื่องก่อนนะครับ กับเราก็คลุกให้ข้าวกล้ำก่อนนะครับ เราเราจ่ายแป้งกรอบรสเผ็ดนะครับ จ่ายแป้งกรอบรสเผ็ดแล้วก็จ่ายเครื่องแกงกะทิใส่ลงไปด้วยนะครับ พร้อมด้วยกะปิ แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ แต่ไอเมนูนี้คือมันแปลกไปยังนะครับตอนที่ว่า เราซาไร่มาทอดนะครับ ซาไร่มาทอดกรอบนะครับ
เคยไม่เคยทำทีเด้แบบนี้
กับนี่คือสูตรเทคนิคใหม่ๆนะครับ ของคนวิธีคนชายทะเลนะครับ ก็ทำกินแบบบ้านๆกันนะครับ
เอามาเปลี่ยนรูปไหม มันธรรมดาไหมมันเราก็ตายย้ำนี่ นี่มาเปลี่ยนถอดเลย
อะไรแต่นี่ว่าแปลกับผมเองก็ไม่อยากเคยกินนะครับแต่ว่า แต่นี่ เอฟซีกูก็เคยทำอยู่นะครับ เขาเคยทำอยู่ ครับเนี่ยเราก็คนนั้นมัน ให้มันข้าวกล้ำกันเลยนะครับ ไอ้เครื่องแกงเราได้ไม่ใหญ่มากนะเครื่องแกงนะ ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยนะครับ ครับตอนนี้เราคนก็กำลังข้าวกล้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูการทอดกันเลยนะครับ เราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ นั่นแหละใส่หม้อก็ได้ ครับเนี่ยตอนนี้เราก็ตั้งน้ำมันให้เดือดอยู่เราก็มา มามาคนในนี้แล้วก็เอาสาหร่ายใส่ลงไปนะครับ
ถูกในข้าวกันเล่กับเขืองนั้น
ก็มันคล้ายๆกับทอดมันนะ
อ่าเหมือนกัน
มันก็คล้ายๆกันแต่ว่านี่เปลี่ยนเป็น เป็นรสชาติ
นี่สลายถอดกรอบ ทำไมไม่ไอ้นี่ ใครไม่เคยทำกินนี่
ครับคนคนใจทะเลนี่ครับเขาทำเขาทำเป็นเบี้ย <laughs> คนใจทะเลบอกว่าเขาก็ตึกกล้าเลยนะครับเอามาทดลองเลยก็ ร้อยร้อยตัวมาเขาทำแบบใหม่ๆนะครับ
เนี่ยใครอยากกินก็ติดต่อมาได้เลย
ไปทำให้ถึงที
บางคนที่ก็ได้ได้ไหมเนะก็ ยำเขาใส่หนังหมูอะไรนู่นนี่เปลี่ยนรูปไหม ความคิดไหม ของคนหมูนึ่งใจเละนี่ ถอดซาร่ายทะเล
ก็ที่เอาไปลองเลยก่อนนะครับอ่า
ตั้งทำให้เป็นเบนเหมือนกับถอดมันกุ้งนะ
กินแป้งด้วยกันนี่
ถ้าใครอยากได้ชิมก็มาเลย
แต่ว่าน้ำจิ้มก็เรามีนะ
ไม่จองใส่น้ำจิ้มอันนี้
ไม่ไม่ต้องใจ
พอเรารสเป็ดอ่ะ
อืม โอ้ใจหนัวแป้งด้วยมากเลยนะครับ
ทำไมเป็นบางๆมันได้ทุก เป็นหน้ามันไม่ได้ทุก
เราใช้เราใช้สีต้องแป้งก็ได้ครับแล้วแล้วแต่น้ำมัน
เดี๋ยวแต่ขนาดถาเลย
อืมตามหลักกันเราใช้ได้ที่ต้องแป้ง
ถาเยอะก็ใช้ได้มากมาก
กับเมนูนี้กับมันมันไม่ใช่เมนูที่ทำยากอะไรนะครับแต่ละปี ปีก็ได้กินได้กินได้ครั้งเดียวนะครับ ก็ผมก็เคยทำมาเป็นหลายๆคลิปเลยบางครั้งแต่ส่วนมากจะคลิปคลิปไปในแนวอื่นนะครับเกี่ยวกับสาหร่าย แต่นี่คือวันนี้ก็เป็น อ่าเป็นคลิปถอดกรอบ สาหร่ายทะเลนะครับหรือสาหร่ายบ้านเรานะครับ ขึ้นทำใจทะเลนะครับ เป็นสาหร่ายถอดกรอบ
เป็นการสิทธิ
ครับตอนนี้เป็นอันว่าเราถอดเสร็จแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ เอฟ ซี กำลังกิมกับ กับนี่ก็อยู่หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ปัดเปื้อมั่งรสชาติเพื่อน
อืม รสชาติร่อยดีนี่ ร่อยว่าถอดใบเล็บครุดร่อยว่าถอดอะไรอื่นแล้ว นี่สาหร่ายเนี่ยร้อย กินแบบไม่ใช่น้ำจิ้มก็ได้ กรอบ
กรอบกัดจริง
นิ่ม กินร้อยครับ เนี่ยใคร กินกันมาเลยครับ ติดต่อมาได้
<laughs> มันตึงตึงเครื่องบอดี้ตึงเครื่องบอดี้แป๊กๆนะ
ครับ อันนี้มันมีรสเผ็ด
กับ ไอเนียนคือเขาอาชีพเป็นชาวทะเลนะครับเป็นคนออกเรือทะเลเขาก็
เนี่ยแบบ จิ้มน้ำจิ้มก็ได้ครับมันมีเนี่ยจิ้มน้ำจิ้มก็ได้แล้วแต่ชอบแต่นั้นเลย
เขาก็เข้าใจในด้านนี้นะครับ
กินร้อยแบบนี้เลยครับ ร้อยร้อย เพิ่งมาเพิ่งมาทอดปีนี้ คิดค้นมาเลย มันปีกมันมีรสในป่านนี้ มันต้องคิดค้น เนี่ยถ้าใครกินก็มาเลยนวดอย่างเลือเลยครับก็ถึงไม่ทำดีไม่ปรุงดี ร่อยมากเลย
ครับตอนนี้ก็เป็นอันว่ายำสาหร่ายทะเลเสร็จ
ร้อยเลยครับร้อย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 
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไหมนะครับสำหรับคลิป ทอดกรอบ สาหร่ายทะเลนะครับรสชาติสุดยอด จากฝีมือกุ๊กทะเลนะครับ ผมก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ